เย็นตาโฟ ใส่ซอสเย็นตาโฟก่อนครับผมครั้งแรก ตอนนี้มี หัวไชเท้าครับผมเห็ดหอมแล้วก็กระเทียม เพิ่มซูกินี่ลงไปครับผมเพิ่มแล้วเอิ้นอย่างสวยหรูบ้านเราก็บักอื้อแหละครับผม แล้วก็ครับ ใส่น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จ ลงไป พริกไทยหอม ปิดฝาครับผม เราเดือดเดือดเส้นเขาจะเป็นแบบนี้ครับผมเส้นแบบจีน ใสๆแบบนี้เลย ตอนนี้มีเพิ่มสีสันให้มันแดงขึ้นด้วยพริกป่นเกาหลีครับผมพริกสด ร้อนแรง ตอนนี้เขาก็มีหมึก สองอย่างแล้วก็เอ็นแก้ว แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งด้วย ดังติกเลยหนามาก ยืดได้ป่ะครับ ยืดได้นิดหน่อย สวัสดีครับผมมาครับผม เพิ่มความหอมอีกพริกไทยหอม ยำผมต้อง เย็นตาโฟต้มยำเล็กหน่อยครับผมใส่มะนาว แต่ความเผ็ดบ่ต้องห่วงหรอกครับผม ทั้งพริกสด ทั้งพริกคั่ว แล้วก็พริกเกาหลีด้วย ปลาหอม ซอสปรุงรสหอมๆเลย นะครับ ขาดแต่พวก เกี๊ยวทอดครับผม เกี๊ยวกุ้งก็มีแล้ว ลูกชิ้นปลาครับ ลองเอ็นแก้วก่อนเลย เดี๋ยวสะใจเลยไปที่นี่ เกี๊ยวกุ้งสุดยอดเลยหมูสับ ขอกินน้ำปลานิดหน่อย เอาหมึก สีสัน เผ็ดพริกสด มาลองหนวดหมึกครับผม ซึ่งวันนี้หนวดหมึกจั่งซี้นี่ เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บ บ่เหนียว ก็ชิ้นใหญ่ดี ไปลองกินตีนเฮาถึงครับผม อื้อหือ ต้องห่วงเลยแหละ ฮ้อน ผักบุ้งบ่มีผมใส่ถั่วฝักยาวแทนเลย ผักบุ้งเย็นตาโฟใหญ่ๆกรอบๆ เพิ่มอีกครับผม คือมันจะเปรี้ยวน้ำไปอีกหน่อย แต่สุดยอดแล้ว แซ่บมากในงาน พอดีแล้วไปที่หนึ่งกระเทียม เปื่อยพอดีเลย เห็ดหอม ไว้เฮ็ดให้มันบานอยู่ เผ็ดพริก อื้อหือ หอมแล้วมันเปื่อย เย็นตาโฟที่เผ็ดร้อนแรงมาก มากครับผม เอามันหนึ่งจิ้มน้ำจิ้มมันคือสุดยอดเลยครับ สุดยอดมากเลย อันเป็นเอ็นหมูครับผมเอ็นแก้วหมู อากาศเย็นๆใจความเผา หมูกมาแล้ว เดี๋ยวลองซูกินี่อีสานก่อนครับอื้อ แซ่บมากเข้ากันเฉย คือมันมัน ถูกเลย ไปเถอะ เส้นแบบนี้ แซ่บมากเลยครับผม แต่มันซึมซับความเผ็ดไปได้เยอะมากเลย กินเผ็ดๆนี่ ระวังจักหน่อยครับผม เตรียมเปื่อยๆ แซ่บมาก สดชื่นดีครับผมถือกระเทียม นี่ครบสูตรมีน้ำพริกเผามันคือต้มยำเลยครับผมแบบ พริกเผาแล้วก็เทียมเจียว ที่สุดยอดเลยถั่วขัวน้ำนี่เอ็ด ครับเฮ็ดกินง่ายๆเอาสะใจแล้วครับเนี่ย นี่มันพริก เห็นพริกร้อนแรงพริกสดๆ ร้อนแรงอีก ไปครับผมใช้ด้วยหนวดหมึกจัก อืม กรุบดีมาก ครับ หุ่งสุกคาต้นครับผมเต็มมาเลย เก็บเลยครับผม โอ้โห ใหญ่กว่าหนาคนเลยครับนี่ ครับ ใหญ่มาก เหลืองอุยหุย มะหอมแต่ผมไม่กลิ่นหอมเลย แต่เริ่มนิ่มๆแล้ว วางไว้ก่อน เอาไว้กับนกมากินสิครับผม มดแดงก็กินแล้วนี่ กินฮอดขาคนมดแดงมาที่นี่ โอ้ อีกลูก อุ๊บ สามลูกเลย เก็บไปเลยครับผมเดี๋ยวก็สุกแล้วนี่ กินบ่เบิดกับให้แม่ขายครับ ขายได้นะครับนี่ นี่ครับปลูกไว้ก็ได้กินได้ขายนะครับผมให้มันเยอะ สุดยอดครับผม